ถึงเพื่อนกูจะแค่อยู่ในบัลลังก์กูแค่อยากจะบอกว่าพวกกูแม่งมีพลัง
ใส่ถ่านก่อน
กูไม่อยากจะบอกว่าพวกกูแม่งมากันสองมึงดูกูกันอีกทีกูใส่สะกูใส่ถ่านกันอย่างพยองเชื่อมึงเอาหมูหลบกันได้ไหม
ไอ้บอล บอลยก
กูจะเอาถ่านลงแล้วกูจะบอกว่าพวกกูไฟอ่ะ fire fire กูแค่อยากจะบอกว่าดูกูกันอีกทีตอนที่กูนั้นสบตากูแค่อยากจะบอกว่าพวกมึงสมองหมากูพาพวกมึงมามึงโดนกูด้วยไอ้สัตว์พวกมึงแม่งไร้ราคาแล้วพวกมึงแม่งโดนกูกำจัดกูแค่อยากจะบอกว่าพวกกูแม่งกำหมัดมึงเป็นกุยอะไรกูซัดพวกมึงไอ้สัตว์เฮีย
เหี้ย
เฮียโคตรโฟอ่ะ
แล้วพวกกูมากันเลี้ยวกูไม่เคี้ยวไอ้เหี้ยมึงสัตว์มึงโดนกูเคี้ยวไอ้เหี้ยแล้วกูจะบอกให้ไอ้สัตว์ว่ามึงก็ไม่ได้เฟี้ยวไอ้เหี้ยกูแม่งโคตรสดโคตรสัตว์โคตรเฟี้ยว
เฮียแล้วกูไม่ได้มาสองพวกกูมาคนเดียวแล้วพวกมึงไม่ต้องบอกว่าพวกกูตบมึงเลี้ยวมึงไม่ต้องบอกว่าพวกมึงนั้นอยากเฟี้ยวกูแค่อยากจะบอกว่าพวกกูอยากเลี้ยว
ไอ้บอลช่วยด้วยผม
เฮีย
แล้วพวกกูจะบอกให้ว่ามึงอะเลี้ยวไอ้สัตว์เลี้ยวเข้าซอยผิดไอ้สัตว์กูอะโคตรเฟี้ยวแล้วกูมีอะไรมากปะไอ้สัตว์ไอ้ที่เคี้ยวไอ้เหี้ยมึงเป็นได้แค่เกี๊ยวที่อยู่ในต้มยำไอ้สัตว์
ถึงพวกมึงจะบอกว่าพวกมึงนั้นเฟี้ยวกันมากกูแค่อยากจะบอกว่าพวกมึงแม่งโคตรกากพวกมึงไม่มีดีพวกมึงดีกันแต่ปากกูแค่อยากจะบอกกูตีพวกมึงกันด้วยศาสตร์
เอา แล้วมึงอะตายอยู่ในต้มยำไอ้สัตว์มึงต้มยำควยอะไรเหี้ยกูไม่แดกต้มยำไอ้เหี้ยตอนเนี้ยกูไม่ค่อยอยากกินยำไอ้เหี้ยยำกุ้งสดไอ้สัตว์กูอยากกินส้มตำ
ไอ้บอลบอล ไอ้บอลช่วยด้วยครับ
กูไม่ได้อยากจะบอกว่ากูใช้การกระทำกูแค่อยากจะบอกว่าพวกเหี้ยอย่างระยำกูแค่อยากจะบอกว่าตอนนี้กูอย่างจำมึงฟังกันไว้ด้วยเย็นแม่พวกกูทำ
โอ้ย โอ้ยแล้วตอนเนี้ยพวกกูทำมานานไอ้สัตว์กูทำมาก่อนไอ้เหี้ยกูทำมาก่อนมึงไอ้สัตว์ไอ้สิบล้านปีไอ้เหี้ยเต่ากูแม่งโคตรสดแม่งโคตรจะสลดไอ้สัตว์พวกมึงสลดดิไอ้สัตว์กูแม่งโคตรสด
ย่าแล้วกูแค่อยากจะบอกว่าพวกกูกดพวกมึงหมดมึงฟังกูไว้ด้วยไอ้พวกตัวที่สดๆมึงก็บอกกูอีกทีพวกกูแรปไม่ได้จดกูแค่อยากจะบอกพวกกูแรปกันมาหมดเฮีย
กูแลบกันมาหมดไอ้สัตว์มึงมึงแม่งยังนั่งอยู่หน้าจอคอมไอ้สัตว์ยังนั่งจดไอ้เหี้ยแล้วกูแม่งอ่ะมึงไม่น่าหาในเน็ตนะไอ้สัตว์ว่ามีลามแบบกูป่ะไอ้สัตว์มึงแม่งโคตรกะโหลกเลยไอ้สัตว์
อย่าพวกมึงกันหลวพวกมึงโดนกูตีด้วยตะกั่วและกูอยากจะบอกพวกมึงแม่งเป็นตะกรวดมึงไม่ต้องมาพูดพวกกูไม่ติดประกวดมึงฟังกูอีกทียันแม่กูมามาสวดไอ้เหี้ย
แล้วกูแม่งอะมาสวดไอ้สัตว์พวกมึงแม่งโคตรกวดกะไอ้เหี้ยมึงแม่งจะกะโหลกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกวด มึงแม่งก็เป็นได้แค่เศษกวดไอ้สัตว์กูแม่งสวนหินน่ะกูแม่งโคตรสุดเลยสัตว์
อย่าเพิ่งกูไม่สุดแต่กูไม่แค่เคยหยุดมึงฟังกูอีกทียันแม่พวกกูแม่งมาจุดมึงฟังกูอีกทียันแม่พวกกูแม่งโคตรสุดมึงดูกูด้วยครับยันแม่พวกมึงแม่งอย่างหลุดเหี้ย
แล้วตอนนี้เอาพวกมึงหลุดไอ้สัตว์มึงหลุดกันไปดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งโคตรสะดุดแล้วตอนเนี้ยกูแม่งไม่มีสะดุดไอ้สัตว์แล้วกูโฟยังกะไอ้เหี้ยยังกะไอ้เหี้ยกระเจียวจะหลุดอ่ะ
พวกเพื่อนกูแม่งโฟกันมามึงดูกูด้วยครับยันแม่พวกมึงแค่สบตา
เออ
มึงไม่ต้องมาบอกยันแม่พวกกูแล้วอยู่ในบาร์
โอ้ย
มึงดูกูกันอีกทียันแม่พวกกูแค่สบตา
โอ้ย
กูก็เดินมากูแค่อยากจะบอกว่าพวกกูแม่งอย่างบ้ามึงไม่ต้องมาบอกพวกมึงกระจอกกันชิบหายมากมึงไม่ต้องมาพูดยันแม่พวกมึงแม่งโคตรกาก
เออ ไอสัตว์พวกมึงอ่ะแม่งเหี้ยกากไอ้ขี้ควยไอ้เหี้ยมึงแม่งควยอะไรไอสัตว์กูแม่งมีอวยแล้วตอนเนี้ยกูแม่งโคตรโฟยอย่างกับฟิปกับฟวยกูแม่งอยู่ในเนี้ยกูก็ดูดกลวยอ่ะควย
พวกมึงก็ดูดควยมึงไม่ต้องมาติดเฟี้ยวยันแม่พวกมึงมันติดอวยมึงไม่ต้องมาบอกพวกมึงไม่ได้คุยรวยยันแม่มึงดูกูยันแม่มึงดูกูด้วย
ตอนเนี้ยมึงอะดูกูด้วยลูกกูแม่งอย่างกับฟิปกับฟวยอย่างกับไทม์ไทยด้วยตอนเนี้ยกูแม่งโคตรโฟ กูแม่งโคตรแบบไอ้ที่อยากจะเสกโลโซ
พวกมึงไม่ได้เป็นเด็กพวกมึงแม่งกำลังจะโตมึงไม่ต้องมาบอกพวกมึงไม่ต้องมาทำเป็นโม้มึงก็แค่อยากบอกพวกมึงแม่งแม่งมีสมองโตมึงมาดูกูด้วยยันแม่พวกมึงมันยังไม่โฟ
เว้ย เหี้ย
กูอยากไปนอนแล้วอ่ะ
อย่า เรื่องราวมันยังไม่จบพวกกูไม่ยังไม่สะบดต่อพวกมึงเป็นคุยอะไรเย็นแม่พวกมึงแม่งโคตรจะจอกสมองพวกมึงที่มีเย็นแม่พวกกูว่ามันฝ่อดูกันอีกทีพวกกูปิ้งหมีกันต่อเฮ้ยหมูนะไอ้หน้าหีสมองพวกมึงแม่งโดนกูไปกันต่อ
โอ้ ย สมองฝ่อไอ้สัตว์ ไอ้สมองกูไม่ฝ่อไอ้เหี้ยมึงเป็นควยอะไรมึงอยากจะมีต่อแล้วมึงมีอะไรมากปะไอ้สัตว์มึงจะเอากูต่อมึงมีอะไรมากปะไอ้เหี้ยมึงอย่าเอากูหรอไอ้สัตว์
อย่า กูบอกให้พอพวกมึงไม่ต้องมารอดูกูกันอีกทีเย็ดแม่พวกไอ้ตอหวยและไอ้หน้าหีพวกกูไม่รอพอกันก่อนครับอย่าให้กูต้องด่าพ่อ เชี่ย กูไม่ใช่บีคิงกูมาพูดให้มึงฟังเรื่องกูเรื่องจริงมึงไม่ต้องทำดังเชี่ยเย็ดแม่พวกมึงไม่มีตังค์กูก็เหมือนกันเย็ดแม่คุยอะไรกันจังอะ
แล้วมึงอะมีเพื่อนอะไรครูกระจังไอสัตว์มึงอะไปนั่งดูจีนจังไอสัตว์มึงไม่โคตรเด็กกระโปรงไอเหี้ยมึงแม่งเป็นครูอะไรเหี้ยจังไรไอสัตว์มึงแม่งโคตรกระโหลกเลยไอ้เหี้ยไอเหี้ยพาไล่ไอเหี้ยมึงแม่งแบบ มึงอะไปนั่งไถนาไอสัตว์แล้วมึงอะรู้ไหมว่ามึงเฟี้ยวอะ มึงไม่เฟี้ยวหรอกไอสัตว์มึงกูพวกกูแม่งโคตรจะเฟี้ยวแบบลากใส่ไอสัตว์
พวกกูลากไซพวกกูบอกว่าพวกกูมีใจมึงไม่ต้องมาบอกพ่อมึงเป็นใคร
อ่ะ
กูแค่อยากจะบอกพ่อมึงเป็นไต
อ่ะ
มึงไม่ต้องบอกพ่อมึงรออะไร
โอ้ย
เดินกันมาอีกทีพวกกูยิงไงพวกกูยิงปืนพวกกูยิงสไน ดูกันอีกทีแย็ดแม่พ่อมึงเป็นคุยอะไรอ่ะ
แล้วมึงไม่คุยอะไรไอสัตว์พวกกูแม่งทำกันที่อยู่ไฟอ่ะพวกกูแม่งนับดับเพลิงคำคีอัคคีภัยอ่ะแล้วกูแม่งสุดไอสัตว์ช่วยประชาชนไม่เหมือนกับมึงไอ้เหี้ยอัคคีภัยไอสัตว์อัคคีภัยเรียกกับมึงไอ้เหี้ยสุดสันดานไอ้เหี้ยสุดใสสัตว์
เพื่อนกูอาจจะพูดอะไรไม่รู้มึงให้พอก่อนพวกมึงไม่ต้องรอเย็ดแม่พวกมึงยังอ่อน สิ่งที่พวกมึงบอกพวกมึงกาจอก ดูกันอีกทีดูกูคุยอ่อน ฟัก
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์แล้วฟักเกอร์กูแม่งอะดูไฮล็อกเกอร์ไอ้สัตว์มึงเคยดูป่ะพี่เอกในยุคอยู่ไฮล็อกเกอร์ไอ้สัตว์กูแม่งดูยันแต่ไรล็อกเกอร์อะกูไม่มีพูดอะไรมากนะไอ้สัตว์พวกมึงอะแม่งโคตรสตั๊กเกอร์ไอ้ควย
พูดเหมือนปลาซักเกอร์ไม่ต้องมาพูดหรือทำเป็นตัวที่เวอร์ดูกูกันอีกทีพวกฟีเวอร์ กูไม่ได้เฟียวเย็ดแม่อย่ามาเออเดินมาที่นี่พวกมึงแม่งได้มาเจอกูมาอยู่ที่ตอนที่มึงอยากจะรู้กูไม่ต้องบอกพวกมึงแม่งเป็นแค่ชู้พูดกูกันอีกทีเย็ดแม่มึงอมกระจูไอ้สัส
โอ้ยควยสัตว์ไอ้เหี้ยควยมึงอมกระจูเพื่อนกูไอ้สัตว์มึงอายไหมไอ้เหี้ยขนาดงูยังไม่อายเท่าเพื่อนงู ตอนเนี้ย กูอะเพื่อนมึงอมกระจูใช่ไหมไอ้สัตว์กูอะจะให้มึงอะไปนั่งอมรูไอ้เหี้ย
มึงไม่ต้องอย่าบอกว่าเป็นใครทั้งนั้นชีวิตพวกมึงกระจอกพวกมึงได้แค่ฝัน
ควย
ดูกันอีกทีพวกมึงดูกันอยู่อย่างนั้นสิ่งที่กูอยากบอกพวกมึงได้แค่อยู่ ในรูหีแม่มึงในนั้นน่ะ เชี่ย
ในนั้นน่ะมันมีควยอะไรมากไอ้อันนั้นของแม่มึงไอ้เหี้ยกูก็ใส่มาเป็นสายนันนะเหี้ยตอนเนี้ย กูก็ดูดอะดูดของแม่มึงอะจะเป็นสายนัดไอ้เหี้ยกูแม่งโคตรดีกูแม่งแบบเห็นแบบของแม่มึงอะกูจะกูกัดอะไอ้เหี้ย
เชี่ยเพื่อนกูจัดเพื่อนกูสัตว์เพื่อนกูโยกตอนที่เพื่อนกูบอกพวกมึงแม่งใกล้จะโศกมึงไม่ต้องมาบอกพวกมึงแม่งใกล้จะโลกคุยอะไรไม่รู้เอดที่หยุดกระโปงอะไอ้เฮียเอดมึงอยู่ในกระโปรงอะน้อง
กระโปรงมึงไอ้เหี้ยไม่โคตรกะโหลกกะลาไอ้เหี้ยกูพูดอะไรมากนะไอ้เหี้ยพวกมึงไม่โคตรจะช้า กูจะไม่พูดอะไรมากนะไอ้เหี้ยพวกมึงไม่โคตรลาไอ้เหี้ยแม่งกากสั่นเหมือนกับไอ้เหี้ยลามา
ย่าแล้วมาธิบดีพวกมึงไม่มีควยอะไรดีตอนนี้กูมาอย่างฟรีสไตล์กูอย่างดีหน้ามึงแม่งเหมือนรูปผีบอกกันอีกทีว่าพวกกูแม่งโคตรดีสไตล์กูที่มีตอนนี้กูฟรีสไตล์
เว้ย
ที่กูอยากบอกว่าพ่อแม่มึงกระจาย
เอ้ย
ตอนที่กูบอกว่ากูตบพ่อมึงตาย
โอ้ย
และกูอยากบอกอีกอย่างหนึ่งว่าแม่มึงตายตามพ่อมึงไปอ่ะ
โอ้ย เหี้ยแล้วพอมึงไปอ่ะมึงยังไม่พออ่ะไอ้เหี้ยมึงจะเอาน้องไปไหมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยน้องไฟไอ้เหี้ยน้องไฟมึงอ่ะไปนั่งแดกเฟรนช์ฟรายแล้วพวกมึงอ่ะแม่งโคตรสกายไลน์เหี้ยรถควยอะไรไม่รู้กูไม่รู้จักไอ้สัตว์
คุย รถอะไรเพื่อนกูไม่ค่อยรู้จักกูมากันไงและกูก็พร้อมกำจัด
อ่ะ
สิ่งที่บอกพวกกูก็พร้อมใส่สัตว์มึงไม่ต้องบอกพวกกูพร้อมใส่หมัดเฮียกูแม่งอยากบอกว่ากูพร้อมที่จะมามึงไม่ต้องบอกว่าพวกมึงมีราคา
โอ้ ย โอ้ย
กูแค่อยากบอกว่าพวกมึงไม่ได้เฟี้ยว มองกันที่นี่แล้วพวกมึงก็แค่สบตาเฮีย
แล้วเพื่อนกูบอกไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งโคตรสบตาไอ้สัตว์แต่มึงรู้ไหมว่าพวกมึงแม่งโคตรกะโหลกกะลาแล้วมึงรู้ไหมไอ้เหี้ยความกะโหลกกะลาของมึงอ่ะมันทำให้ช่วยประเทศชาติแม่งโคตรซาไอ้เหี้ย
กูไม่อยากบอกว่าที่กูดูดกัญชากูแค่อยากบอกว่าพวกกูกันกำลังมาตอนนี้กูบอกว่าพวกกูแม่งมีไรบ้างตอนนี้มึงดูกูด้วยเย็ดแม่มึงมีแต่ข้ออ้างสิ่งที่มึงบอกความคิดมึงกระจอกสิ่งที่มึงตอบความคิดมึงอยู่ในระบอบเหี้ยคุยอะไรเหี้ยเย็ดแม่กูไม่ตอบมึงมานี่นี่และกูแม่งให้กันแค่ศอกเหี้ย
อ่ะ แล้วมึงรู้ไหมว่ามึงไม่เก่านั่นเลยบอกไอ้สัตว์บอกมึงไม่เก่านั่นเลยบอกไม่กี่รอบสัตว์กูไม่เก่ามันเป็นสุดอยู่ในซี่อยู่ในที่สุดรอบไอ้สัตว์แล้วมึงรู้ไหมว่าพวกกูแม่งโคตรยังอยู่ในสุดปอกไอ้ควย
พวกกูสุดปอกแม่มึงโดนกูไล่ตอกกูแค่อยากจะบอกว่ากูไม่เคยที่จะย่ายหยอกเฮียมึงแค่บอกตอนนี้พวกกูไล่หลอก
โอ้ย
มึงดูกันอีกทีดิ พวกกูไม่หยอก
พวกไอ้พวกกูแม่งค่อยแค่หยอกมึงสัตว์แล้วมึงรู้ไหมว่ากูไม่ได้หยอกจริงไอสัตว์มึงรู้ไหมแล้วถ้ากูเอาจริงไอสัตว์มึงรู้ไหมว่าพวกกูแม่งโคตรของจริงอ่ะแล้วตอนเนี้ยกูแม่งโคตรโฟกูแม่งโคตรอยากจะแรปแบบโบโบโบ กูแม่งโคตรอยากจะเล่นโบ โบอะไรสัตว์โบลิ่งไงเหี้ย
กูอยากจะเล่นโบลิ่งกูก็แค่พูดกูไม่คิดที่จะมาขิงกูแค่อยากจะบอกว่าพวกกูไม่ได้เป็นของจริงมึงฟังกูตรงนี้เย็ดแม่พวกกูไล่ยิง
แต่พวกกูไล่ยิงอย่างกับมึงเป็นไรฟิงมึงจะฟุ้งฟิงหาควยอะไรมึงจะน่ารักควยอะไรไอ้เหี้ยอิงไอ้สัตว์แม่ง
อย่า
เอา
พวกมึงแรปอิง
เอา
พวกมึงแรปอิง
อ่ะ
พวกมึงแรปอิง พวกมึงแรปอิงกูก็แค่อยากบอกว่าพวกกูแม่งของจริงมึงไม่ต้องมาบอกว่าพวกมึงอยากจะไล่ยิงเชี่ยกูแค่อยากบอกมึงไม่ต้องมายิงฟันพวกเฮียอะไรครับแย่แม่งกระจอกกูยิงมัน
อุ้ย
มึงไม่ต้องมาบอกพวกมึงแม่งไม่มีความสัมพันธ์พวกมึงแม่งกระจอกพวกมึงแม่งโดนกูไล่ฟันน่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยแล้วพวกมึงโดนกูไล่ฟันอย่างกับโฟคิงไอสัตว์มึงรู้ไหมโฟคิงที่กูดูมาก่อนกูดูกะไอ้เหี้ยลิงอ่ะ
เชี่ยเพื่อนกูดูกับไอ้เฮียลิงแล้วเพื่อนกูแค่อยากจะบอกว่าพวกกูแม่งพูดจริงตอนที่กูอยากบอกว่าแม่มึงโดนกูไล่ทิ้งตอนที่กูอยากบอกว่าแม่มึงก็โดนกูไล่ยิงเหี้ยไอ้สัส
ไอ้หีแม่มึงมึงรู้ไหมไอ้สัตว์ปลอมมาเป็นไอ้เหี้ยตะลิงตะลิงจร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 ิงอ่ะกูตีเหมือนกระฉาบแล้วมึงรู้ไหมไอ้สัตว์รู้ไหมไอ้เหี้ยกูแม่งโคตรแบบจะเห็นหีแม่มึงอ่ะเป็นไอ้เหี้ยโรตี ชาวกล้วยอ่ะ
หีแม่มึงยังกับเหมือนเฉาก๊วยควยแม่มึงยังกับไม่ได้รวย
อุ้ย
แม่มึงไม่ได้บอกว่าจะควยกูละสวยแม่มึงแค่บอกพวกกระจอกกูให้รวยควยถอกได้หีมึงไม่ต้องบอกหน้ามึงก็ไม่ได้ดีสิ่งที่มึงบอกพวกมึงก็ไม่ได้ฝีสไตล์พวกมึงบอกกระจอกแม่งไม่ได้ดีสิ่งที่มึงบอกเอามาบอกกูอีกสักทีดิ
อ่ะ
แม่เย้
อ่ะสักทีดิมึงจะพูดอย่างไอสัตว์มึงจะพูดดีๆดิกูจะพูดให้นะไอสัตว์พวกกูแม่งมีปีเอ้ย พวกกูแม่งมีปีเฉยไอสัตว์งงดิไอเหี้ยไอเหี้ยควายไอเหี้ยกะทิไอสัตว์เหี้ย
เข้ามาใกล้กูซิเข้ามาใกล้กูอีกดิเย็ดแม่ไหนบอกกูมีปีมึงบอกกูอีกทีสิพวกมึงเดินเข้ามากระจอกมึงไม่มีไรเข้าตา สิ่งที่กูอยากบอกพวกมึงไม่มีไรเดินที่เดียวแดแม่งขึ้นเข้ามาไอ้สัสกูขออีกบานหนึ่งเมื่อกี้กูแม่งอาจจะทำให้มึงตาตึง สิ่งที่กูอยากบอกว่ากูให้พวกมึงคำหนึ่งและกูอยากจะบอกว่าพวกมึงแม่งไม่ได้ถึงสิ่งที่มึงบอกกู คือพ่อมึงไม่ได้ตึงไอ้เหี้ย
โอ้ไอพ่อมึงไม่ไอสัตว์มาต่อยกับกูได้ไอ้เหี้ยกูอยู่ในโรงกลึงไอสัตว์แล้วกูอยู่ในโรงกลึงอะไอ้เหี้ยแล้วมึงก็แม่งโคตรแบบโคตรจะสลึงไอ้เหี้ยสลึงบาทเดียวอะพวกมึงแม่งบาทเดียวแต่พวกกูแม่งโคตรเดียวดายสัตว์กูแม่งโคตรอย่างกับหมาป่าเดียวดายไอสัตว์
มึงกูหมาป่าเดียวดายแต่แม่มึงโดนกูตบกันกระจายพ่อมึงก็ด้วยครับเย็ดแม่กูก็ทำให้แม่มึงกำลังละอายอ่ะ และกูแค่อยากจะบอกว่าพ่อมึงโดน กูตบหัวพ่อมึงตายอ่ะไอสัตว์และกูแค่อยากจะบอกอีกสักทีตอนนี้กูบอกอีกสักปีและกูบอกว่าพวกมึงแม่งไม่ได้มีคุยอะไรที่ดีและมึงดูกูอีกทีตอนที่กูนั้นอยากมีสไตล์พวกกูไม่เฟี้ยวแต่พวกกูแม่งอย่างดีนิสัยกูแม่งมี
ไอ้เหี้ย
พวกมึงมันมันไม่มีสไตล์พวกมึงไม่ได้ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่กูอยากจะบอกคือสันดานมึงมันไม่มีและกูที่ตรงนี้กูแค่อยากจะบอกว่าพ่อพวกกูไม่มีหนี้แม่มึงด้วยครับที่หน้าแม่งเหมือนหนังหีและกูอยากจะบอกอีกครับหนึ่งครับว่าแม่มึงหีฟรีๆเลยสัตว์
โอ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วแม่มึงอยู่ฟรีแล้วกูนั่งเจ็ดอ้าวอย่างกับมาสีไอ้เหี้ยมาจากเลสล่าแล้วกูแม่งเด็ดอย่างไอ้เชี่ยซาตานกูแม่งอย่างกับเฟสล่าแล้วกูแม่งโคตรจะสดกูแม่งโคตรจะแบบเฟสล่ารถซีโคตรสะเว้ย
และกูจะจบบาร์นี้ให้มึงฟังอีกสักทีตอนที่กูอยากบอกพวกมึงมันไม่ดีและกูแค่อยากบอกพวกมึงในบาร์นี้พวกกูมากันตลอดพวกกระจอกไอ้หน้าหี
ฟังกูไว้นะไอ้สัตว์มึงไม่มีอะไรมากมึงมีอะไรดี
อย่า Free your microphone man.
แล้วกูแม่งโคตรฟรีแล้วตอนเนี้ยพวกกูแม่งโคตรโฟอย่างฟรีกับฟรี กูแม่งกูจะบอกให้มึงนะไอ้เหี้ยพวกหน้าหี มึงไม่ได้เก่งหรอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพวกลูกกะหรี่ไอ้ควาย
จบหน่อยจบหน่อยจบหน่อยจบให้หน่อย
แล้วเพื่อนกูไม่มีอะไรมากอยากจะบอกเพื่อนพวกมึงไงไอ้สัตว์ว่ามึงมีควยอะไรมากแล้วมึงจะรู้ไหมว่าพวกกูอะ แม่งโคตรจะบ้าไอ้สัตว์แล้วมึงรู้ไหมว่าเพื่อนกูไม่พูดอะไรว่า
ช่วยด้วย
แล้วเพื่อนกูอะแม่งให้บอกช่วยด้วยแต่กูไม่มีอะไรจะพูดมากไอ้สัตว์พวกมึงไงไอ้ควยถ้ากูอะแม่งปิ้งย่างเนี่ยอย่างกับพวกแบบอสรละซวยอะ กูแม่งสดอย่างกับไอ้เหี้ยลูกกระสวยอะบินกับอวกาศไอ้สัตว์
เรื่องนี้ก็ต้องจบลงเพื่อนกูอยากจะบอกว่าพวกมึงก็แค่ติดงงและตอนนี้กูแค่อยากบอกพวกมึงต้องติดปง
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เรื่องราวตอนนี้เย็ดแม่พวกมึงก็แค่จบลง
อ่ะ
เฮ้ย
จบลงและไอสัตว์พวกมึงแม่งก็ควรจะ
บอลถ้ามึงไม่รีบนอนเนี่ยกูตอนนี้กูจะง่วงกับมึงแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ที่กูแม่งไม่นอนไอ้เหี้ยกูแม่งโคตรจะแบบเปิดประตูแบบกรอ่ะกูแม่งแรปอย่างกับโฟยอย่างไงไอ้เหี้ยสุนทรอ่ะกูแม่งสุนทรอย่างไงแบบไอ้เหี้ยแรปกับโฟซอนอ่ะไอ้เหี้ยโคซอนอ่ะ
มันแดกแค่เหล้าจริงวะไอ้เหี้ย
กูบอก
รู้จักปะ
ฟังกูนะเพื่อน กูอยากบอกให้มึงนอนตอนนี้กูอยากให้มึงพอก่อน
ขอขออีกขอลงอีกประโยคนึงนะ
อ่ะถ้ากูลงอีกถ้ากูลงอีกประโยคนึงมึงต้องนอนนะ
อ๋อได้ได้ได้
ได้ได้ คือกูจะบอกให้มึงฟังว่าตอนนี้กูยังไม่ได้ทำและกูยังไม่ได้ดังกูแค่อยากจะบอกว่าพวกกูยังไม่มีตังค์กูอยากจะบอกว่าตอนนี้กูอยากให้มึงนอนเพราะพลังเพื่อน
โอ้ ย
นอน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  นอนนอน
พลัง
นอนนอน
พลัง
นอนนอน
กูไม่โคตรมีพลังกูไม่โคตรอลังไอสัตว์แล้วกูพูดอะไรมากกูไม่มีกำลังแล้วกูไม่มีอะไรมากไอสัตว์พวกกูไม่มีพลังแม่งแดกกันสุดจนกูแม่งมีพลังไอสัตว์นอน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 
เดี๋ยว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 พักก่อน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 เอาหมอนหมอนอยู่นี่เอาหัวขึ้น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 เร็ว เรามาปลุกนะ